ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ Antibiotic drug เป็นยาฆ่าเชื้อที่ใช้ในการรักษาอาการติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย จะมีอาการบวม แดงร้อน และมีไข้ร่วมด้วย เช่นอาการคออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ ไซนัสอักเสบ เหงือกอักเสบ น้ำมูกหรือเสมหะข้น ฝีหนอง ท้องเสีย กระเพาะปัสสาวะอักเสบ มดลูกอักเสบ หรือแผลอักเสบเป็นต้น ได้แก่ชื่อยาที่ลงท้ายด้วยคำว่าลิน ซิน หรือคลิน เช่น อะม็อกซิไซลิน เตตราไซคลิน ฟล็อกซาซิน ยาแก้อักเสบ หรือ Antiinflammatory drug คือยาที่ใช้ในการบรรเทาอาการอักเสบ ที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ ก็ได้แก่การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ข้อ เอ็น และกระดูก ที่เกิดจากการยกของหนัก การออกกำลังกาย ตัวยาจะออกฤทธิ์ในการลดไข้ บรรเทาอาการปวด ไม่สามารถใช้รักษาอาการอักเสบจากการติดเชื้อได้ ได้แก่กลุ่มยา NSAID หรือยาที่ช่วยลดอาการปวดคลายกล้ามเนื้อ หรือยาไอบูโปรเฟน